ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
แล้วก็ มาแล้วครับ อันนี้ต้องเสนอให้ สะดุดบ่อยๆหน่อย จะได้มีเงินมีทองใช้ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีพระธาตุติดอยู่นะครับ องค์นี้ ที่เขาเรียกกันจอบเล็กจอบใหญ่นั่นนะครับ มีหมุดทองล้อมรอบ แล้วก็มีหู กับ ไม่มีหมุดทองล้อมรอบ จะมีอยู่สองอย่าง แต่เผอิญองค์นี้มีพระธาตุติดอยู่ นะครับ และไม่มีพระธาตุติดอยู่ก็มี เป็นเนื้อโลหะนะครับ องค์จริงเป็นรูปนี้ครับ อันนี้เป็น เนื้อโลหะทองครับ เนื้อโลหะทองเนี่ยมีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก อันนี้เป็นขนาดเล็ก อายุท่าน ยังไม่มาก หน้ายัง มองดูว่า เป็นเด็กอยู่ ขออภัยท่านด้วย อายุน้อยอยู่ครับ ผมว่า อาจจะ ไม่เกินสามสิบ นะฮะ สวยมากครับ น่ารักมาก แล้วก็แป้งโรยพิมพ์ยังติดอยู่นะ เสร็จพ่อท่านสร้างไว้ เป็นภาคหนึ่งของสมเด็จพระจารย์โตพรหมศรีครับ ผมก็พยายามรวบรวม นะฮะ หลายรูปแบบ ของพระ รูปเหมือน พิมพ์แบบนี้ นะฮะ สวยมากครับ เพราะฉะนั้น เสนอผู้ให้พวกเราเนี่ยไปติดตาม จะได้พบได้เจอได้เจอ